กรดไหลย้อนห้ามกินอะไร สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผม น้องไข่หวานเจ้าเก่าเจ้าเดิม คุ้นหน้าคุ้นตากันหรือเปล่า วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคกรดไหลย้อนอีกเช่นเคยสำหรับโรคกรดไหลย้อน การกินถือว่าสำคัญมากระดับหนึ่งเลยนะครับ ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับการกินอาหารครับว่า คนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนเนี่ย ไม่ควรหรือห้ามกินอะไร เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเบียร์ สุรา ไวน์ ค็อกเทล หรือจะเป็นเครื่องดื่มที่ผสมแอลกอฮอล์ทุกชนิด แอลกอฮอล์นั้นจะทำให้กล้ามเนื้อหูรูดหลอดอาหารส่วนปลายเกิดการคลายตัว ทำให้สารในกระเพาะอาหารเข้าสู่หลอดอาหาร และทำให้เกิดการแสบร้อนกลางอกนั่นเอง อาหารประเภททอด ผัด อาหารประเภททอดและผัด มักจะเป็นอาหารที่มีไขมันสูง อาหารเหล่านี้ไม่เหมาะกับคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนอย่างยิ่ง เนื่องจากอาหารที่มีไขมันสูง มักจะไปกระตุ้นให้อาการกรดไหลย้อนกำเริบขึ้นมาได้ง่ายๆ อาหารหมักดอง อาหารหมักดองสามารถสร้างกรดแก๊สในกระเพาะอาหาร และยังทำให้เกิดอาการจุกเสียดแน่นท้อง ซึ่งเป็นอาการเริ่มต้นของโรคกรดไหลย้อน อาหารหมักดองอย่างปลาร้า หน่อไม้ดอง ผักกาดดอง ผลไม้ดอง ผลไม้แช่อิ่ม กิมจิ ซูชิบางชนิด ที่มีผักดอง ก็มีส่วนเพิ่มแก๊สในกระเพาะอาหาร ก่อให้เกิดการจุกเสียดแน่นท้องได้ อาหารที่มีส่วนผสมของเนย นม ชีสต่างๆ อาหารที่มีเนย นม ชีส นอกจากที่จะมีไขมันสูง และจะทำให้อ้วนแล้ว อาหารเหล่านี้ยังจะตกค้างอยู่ในกระเพาะเป็นเวลานาน ทำให้มีการหลั่งกรดออกมาในปริมาณที่เยอะ และเนื่องจากไขมันจากอาการเหล่านี้จะไปรวมกับกรดในกระเพาะอาหาร ทำให้เกิดอาการจุกแน่นหรือร้อนที่กลางอกได้ อาหารฟาสต์ฟู้ดและอาหารที่แปรรูปจากเนื้อสัตว์ต่างๆ อาหารฟาสต์ฟู้ดรวมถึงอาหารที่แปรรูปจากเนื้อสัตว์ต่างๆ เช่น ไส้กรอก แฮม อาหารเหล่านี้จัดเป็นอาหารที่มีไขมันค่อนข้างสูง ซึ่งแน่นอนว่าไม่ดีกับคนทุกเพศทุกวัย แต่สำหรับคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนนั้น ยิ่งควรระวังเป็นพิเศษ เพราะอาหารประเภทนี้มักจะย่อยยาก ทำให้ผู้ที่เป็นโรคกรดไหลย้อน เกิดอาการจุกเสียดได้ง่ายกว่าคนปกติทั่วไป เครื่องดื่มประเภทชา กาแฟ น้ำอัดลมที่มีแก๊สมากๆ เครื่องดื่มประเภทชา กาแฟ น้ำอัดลมเป็นเครื่องดื่มที่สร้างแก๊สในกระเพาะอาหารได้ค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นโรคกรดไหลย้อนจึงควรเลี่ยง และเป็นอาหารที่กระตุ้นการสร้างน้ำย่อยมากขึ้น ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตมีส่วนผสมของโกโก้ ซึ่งจะไปกระตุ้นการหลั่งสารซีโรโทนินให้หลั่งออกมามากขึ้น สารซีโรโทนิน และสารสื่อประสาท โดยปกติซีโรโทนินในทางเดินอาหารจะหลั่งออกมา เมื่อสารที่ระคายเคืองกระเพาะอาหารเข้าไปทำให้หูรูดต่างๆคลายตัว และเกิดอาการอาเจียนออกมา ดังนั้นหากหูรูดหลอดอาหารคลายตัวมากกว่าปกติ จะทำให้กรดไหลย้อนขึ้นมาได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับ กับอาหารที่ห้ามกิน เมื่อเป็นกรดไหลย้อน หลังจากนี้ทุกคนก็เลือกกินกันหน่อยนะครับ จะได้ไม่ทรมานแสบร้อนกลางอกโอ๊ยโอ๊ยกันอีก สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ